จากการพบกันที่สถาบันการศึกษาสำหรับขุนนาง โนอาและเซซิลเริ่มต้นเดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีอยู่ในเกม ขอโทษที่มาหากระทันหันแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านโนอาเองก็คงยินดีเช่นกัน ตอนนี้ท่านโนอากำลังฝึกซ้อมอยู่ เดี๋ยวนำทางให้นะครับ ขอบคุณนะคะ ท่านโนอา ฉันมาเยี่ยมค่ะ ออกกำลังกายเพื่อกล้ามเนื้อ ยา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 ค่ะ คุณเซซิลทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ ฉันรอการตอบกลับจากจดหมายไม่ไหวนะคะ พอดีผมมีเรื่องที่ต้องทำเยอะมากก็เลย เลิกเกรงใจกันเถอะค่ะ โนอาฉันเข้าใจแล้ว เซซิล แล้วก็โนอา มันพูดยากนิดหน่อยนะ อะไรเหรอ จะเป็นอะไรไหม ถ้าฉันขอจับหน้าอกนายนะฮะหมายความว่าให้เราโชว์หัวนมต่อหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ จากนั้นก็จะรูปกล้ามอกของเรา และจากนั้นจะทำอะไรกับหัวนมของเราต่อหรือเปล่าเนี่ย อิจฉาท่านโนอาชะมัดเลย พวกเราก็มีกล้ามเหมือนกันนะมันเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ไม่ได้ งั้นเหรอคะอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณค่ะ ถ้างั้น ว้าว มันทั้งแข็ง แถมยังกระตุกไปมาด้วย มันขยับได้ด้วยสินะคะ เธอช่วยเลือกคำพูดให้มันดีกว่านี้ได้ไหมอะเซซิลเป็นตัวละครแบบนี้เหรอ มีอะไรที่แอบหวังอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮู้วาย <laughs> เป็นคนที่น่าสนใจจังนะคะ หรือว่าเธอกำลังแกล้งฉันอยู่งั้นเหรอ <laughs> ไอ้ผู้หญิงนั่นกล้าดียังไง มายุ่งย่ามกับพี่ชายของฉัน เธอคือเคียร่าใช่ไหม ยินดีที่รู้จักเป็นน้องสาวที่น่ารักจังนะคะ การจะได้เธอเป็นน้องสาวในอนาคตทำเอาฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ฉันก็ตั้งตารอเหมือนกันค่ะ คุณเซซิลทำไมบรรยากาศถึงหนักหน่วงแบบนี้เลยเนี่ย เออฉันไปฝึกต่อนะ เธอก็พักที่นี่ได้ตามสบายเลย ค่ะ ตอนนี้ถึงจะชวนทางจดหมายไป ก็ไม่เคยได้รับคำตอบเลยค่ะ พอคิดว่าจะได้เจอกันแล้ว แต่กลับหนีไปฝึกต่อซะงั้น ฉันยังไม่รู้จักท่านโนอาดีเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะเกลียดฉันก็ได้นะคะ จดหมายจากท่านเซซิลอีกแล้วงั้นเหรอ ถ้าใครได้จดหมายเยอะแบบนั้น ก็คงจะกลัวเหมือนกันเลยนะ พี่ชายของฉันไม่ได้เกลียดคุณหรอก เอ๊ะ พี่ชายของฉันไม่เคยขาดการฝึกซ้อมเลยสักครั้ง เขาทั้งฝึกกล้าม ฝึกดาบ ฝึกเวทมนต์ แล้ววิ่งอีก 100 กิโล ไม่มีใครสั่งให้ทำ แต่เขาบังคับตัวเองให้ทำต่างหาก พวกคนธรรมดาไม่มีทางทำตามได้หรอก ตั้งแต่ที่เราได้พบกัน ฉันก็คิดว่าเขานั้นแข็งแกร่งมาก แต่โนอาเขานั้นแค่พยายามมากกว่าใครงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะคะ การสนับสนุนสามีก็เป็นหน้าที่ของภรรยาอยู่แล้วค่ะ